สวัสดีครับ เจอกันที่ศิลปะฟาร์มนะฮะ ก่อนที่ผมเข้ามาวันนี้ฝนตกประมาณ 2 ชั่วโมงนะฮะ ตกนานพอสมควรแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะฮะ บรรยากาศก็เลยชุ่มฉ่ำนะฮะ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ครับ บังเอิญว่าผมไปได้มันมา1ชนิดครับ ตามรูปเลยนะฮะ บางพื้นที่ก็เรียกว่ามันเลือด บางพื้นที่ก็จะเรียกว่ามันมือเสือนะฮะ ก็ยังมีชื่อท้องถิ่นอีกมากมายนะฮะ ซึ่งหัวที่ผมได้มาก็ตามรูปเลยนะฮะ เขาเรียกว่าหัวอวกาศ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่บนเถาที่ลอยอยู่บนอากาศนะฮะ ส่วนตามรูปที่เห็นอีกรูปหนึ่งอันนี้หัวที่อยู่ใต้ดินนะฮะ เพราะฉะนั้นมันสายพันธุ์นี้จะมีหัวอยู่ใต้ดินและก็อวกาศนะฮะ ส่วนทำเลที่ปลูกนี่ ตามคำแนะนำให้เหมาะสมจริงๆก็คือให้ปลูกใต้ต้นไม้นะฮะ เพื่อที่จะให้เถาของมันชนิดนี้ได้ไต่ขึ้นไปฝากไว้กับต้นไม้ ซึ่งผมก็เลือกให้มาตรงกับต้นกฐินนะฮะ เพราะที่แปลงเกษตรของผมเนี่ยต้นไม้แทบจะไม่มีเลยนะฮะ อย่างน้อยก็ได้อาศัยร่มเงาของต้นกฐิน แล้วก็จะได้อาศัยให้มันไต่เถาขึ้นไปตามลำต้นของกฐินได้นะฮะ มันชนิดนี้ปลูกง่ายมากๆนะฮะ เอาขุดหลุมให้พอฝังลงในดินได้นะฮะ แล้วก็รดน้ำแค่ครั้งเดียวพอนะฮะ หรือถ้ามีโอกาสก็อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้นะฮะ แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงก็ปล่อยทิ้งไว้นะฮะ เพราะว่ามันพวกนี้มันเป็นมันป่านะฮะ เขาอาศัยแล้วก็เขาเรียนรู้ตามธรรมชาติได้นะฮะ สรุปว่าปลูกง่ายมากๆนะฮะ เราแค่เอาหัวฝังไปในดินนะฮะ ที่เหลือเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะฮะ ผมก็เลยแบ่งใส่ในหลุมก็ประมาณ 3 หัว 4 หัวต่อ 1 หลุมนะฮะ ก็กันไว้เผื่อบางหัวมันไม่มียอดไม่มีอะไรขึ้นมาก็จะได้มีหัวสำรองนะฮะ ก็ปลูกตรงนี้ผมแบ่งเป็น 3 หลุมนะฮะ ทั้งหมดก็เป็น 10 ท่อนนะฮะ เป็น 10 หัว หลังจากฝนตกก็ดินเปียกๆนิดหนึ่งนะฮะ ร่วนกำลังดี ว่ากันว่า หัวของมันชนิดนี้ที่อยู่ใต้ดินเนี่ย เขาจะขุดกันปีละครั้งนะฮะ แต่ถ้าเรา ไม่ขุดเราเก็บไว้ก็ปล่อยไว้หลายๆปีถึงจะขุดหัวมันจะใหญ่มากนะฮะ แต่หัวอวกาศเนี่ย เขาจะมีให้ทุกปีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ขุดหัวใต้ดินเราก็อาศัยหัวอวกาศเอามากินได้ครับ นี่ครับหลังปลูกเสร็จก็รดน้ำให้มันชุ่มให้มันเปียกไปเลยนะฮะ ต่อไปก็ให้มันอาศัยธรรมชาติไปได้นะฮะ เพราะว่า มันสายพันธุ์นี้มันเป็นมันป่านะฮะ แต่ถ้ามีเวลาเราก็มาให้น้ำบ้างก็ได้นะฮะ แต่เท่าที่เขาปลูกกันมาก็บอกบางคนรดน้ำครั้งเดียวนะฮะ แล้วก็ทิ้งเลยนะฮะ นี่นะฮะ รดน้ำเสร็จก็ หาฟางหาเศษ หญ้าแห้งๆมาคลุมไว้ก่อนนะฮะ กันให้มันสูญเสียน้ำน้อยที่สุดนะฮะ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันมา ผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ จากใจพี่บ่าวหนุ่มใต้สไตล์ล้านนา สวัสดีครับ
จากถิ่นแดนใต้มาอยู่เมืองเหนือชุมชนเอื้อ